สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาช่วยกัน เดี๋ยวน้องดีน่าจะช่วยมัมมี่ตั้งต้นคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยกันค่ะ ดูสภาพอากาศสิคะทุกคน หิมะมาแล้วก็เมื่อวันก่อนนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันแล้วก็มืดตึ๊ดตือเลยค่ะ ดูซิไม่มีแสงแดดเลยค่ะ เดี๋ยวหนูน้อยจะช่วยมัมมี่ตั้งต้นคริสต์มาสนะคะ อุ้ยดู ดูอ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะมาช่วยกันตั้งต้นคริสต์มาสนะคะวันนี้ น้องดีน่าจะปีนไปไหนโลกมา สวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อน ทุจ้ายังไงแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะทุจ้าเลยนะคะเนี่ยอ่ะทุจ้าก่อนค่ะ ทุจ้าก่อนสิซนมากเลยค่ะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวมาช่วยเราตั้งต้นคริสต์มาสกันนะคะทุกคน ต้นก็ไม่ใหญ่นะคะ พอดีพอดีเนาะ ดูดูไปแล้วไปไปตอนนี้นะคะทุกคนอัปเดตนะคะกลับเมืองไทยก็ยังต้องกักตัวนะคะหนึ่งคืนอยู่นะคะทุกคนแล้วก็จองโรงแรมกักตัวหนึ่งคืนแล้วก็ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ test อยู่นะคะโอ้เสียงดังตรวจก่อนบินแล้วก็ไปถึงเมืองไทยก็ตรวจอีกรอบนะคะแล้วทีนี้กฎก็ออกใหม่พอกลับมาอังกฤษภายในสี่สิบแปดชั่วโมงถึงอังกฤษก็ต้องตรวจอีกค่ะสามคนนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะแพงมากเลยค่ะทุกคนเอ้ยลุ้นค่ะขออย่าให้ล็อกดาวน์แค่นั้นนะขอให้ได้กลับเมืองไทยกันเนาะขอให้ได้กลับเมืองไทยนะคะอีกแค่ไม่ถึงอีกแค่ยี่สิบห้าวันเองอะนะคะแล้วก็ลูกเห็บตกทั้งวันเลยน้องดีน่าเลยอดออกไปข้างนอกเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปนะคะพรุ่งนี้ค่อยมี playgroup หวังว่าคงจะฝนไม่ตกเนาะเดี๋ยวมาช่วยหม่ามี้ตั้งต้นคริสต์มาสเดี๋ยวใส่ไฟก่อนค่ะนี่เดี๋ยวเราติดไฟก่อนนะคะแสงไม่ค่อยมีเลยทุกคนทำไมทำไมกล้องเป็นแบบนี้เนี่ยงงเลยนะคะเนี่ย ดึงนะคะ ดึงออก นั่นแหละ ดึงออก ไฟคริสต์มาสบ้านตรงข้ามจัดเต็มเลยนะคะ ว้าว beautiful ดีนะ yeah yeah wow look ดีนะ here this way this way <laughs> ทางนี้ค่ะ good girl look see there see hi <laughs> oh see puppy dog โอ้ยสวยจังเลยค่ะ beautiful light ดีนะ สวยจังเลยค่ะ เย้ See my reindeer Santa Santa เย้วันนี้ข้าวผัดไข่ใส่ผักให้หนูน้อยนะคะ อืมร้อนค่ะอืม
Egypt, three hundred ninety-one A D.
กินแต่บรอกโคลีเลยเหรอคะ
The Great Library of Alexandria, which housed perhaps the most extensive collection of knowledge in the ancient world,
อร่อยเหรอคะ
was set on fire.
กินข้าวด้วยลูก กินข้าวด้วยนะคะ ตักกับช้อนสิ คะ
It was burned by decree
ตักกับ ช้อนโดย use your spoon
of Emperor Theodosius the First, who deemed many of the works contained at the library unorthodox and heretical.
Built by the Egyptians in the third century B C, the Library of Alexandria was said to contain as many as a million scrolls on a wide variety of topics, including astronomy, mathematics, physics, medicine, and philosophy.
อื ม
The library at Alexandria was the greatest library of the ancient world, thousands and thousands of scrolls, all of the ancient science, all of the ancient wisdom.
อืมหิมะตกค่ะ หิมะตกค่ะ หยุดแล้วค่ะ เนี่ย หิมะตกแล้ว หิมะตกแล้วค่ะ อืม ไหนแมวเหมียวอยู่ไหนคะไหนแมวเหมียว ไหนแมวเหมียวมายัง
ใช่แบบนี้นะ
ตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้ค่ะ ว้าว ว้าว เนี่ยเนี่ย
Yeah.
สีแดงด้วยเหรอ สีแดงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้นคริสต์มาสน้องดีน่าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูสิ ไปดูสิสวยไหม อืม ใส่ในนี้ค่ะแขวนแขวนแขวนไม่กัดสิ นะคะ ต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วค่ะ ดูสิ เสร็จแล้วค่ะ